เขาบอกว่ามันกินได้ มันกินได้จริงเหรอครับ
จริงครับจริงจริงจริง
เกิดมาเพิ่งรู้ผมว่ามันกินได้คุณดูฝักดิ
กินได้
โอ้ยอันนี้คือฝักของต้น
มอนสเตอร่าครับเดลิ
มอนสเตอร่าคือต้นไม้ใบฟอกอากาศที่เขาปลูกกันเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลุงจะหาให้ดู
แต่กล้องเข้าไม่ได้นะผมถ่ายใหญ่กว่ามือผมอะลักษณะเหมือนกล้วยยักษ์แล้วก็โอ้โหสวยมากๆอะเกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นคุณมาดูอันนี้นะครับลุงครับทำไมสีไม่เหมือนกันอะคุณดู
ตัวนั้นเริ่มใกล้สุกแล้วครับ
อันนี้คือไก่สุก
ต้อง ใช่
อันนี้กินได้ยังครับ
อย่างต้องให้ถ้าสุกพร้อมกินได้จะเป็นแบบนี้เลย
โอ้ยคุณมาดูตรงนี้สิเนี่ยอันนี้คืออะไรมันอะ
ดอกต่อไปก็จะพัฒนาเป็นการออกเป็นฝัก
โอ
เหมือนที่เธอเห็น
้ อึ้งไปเลยว่ามอนสเตอร่ากินได้ชัวร์นะแล้วถ้าผมจะกินเนี่ยปกติเขาขายกันยังไงลุง
กิน ที่เขาขายกันแต่ลุงไม่ได้ขายส่วนใหญ่ก็ประมาณ500
500
อ่าฮะ
แต่ลุงไม่เคยขายเลย
ไม่ได้ขาย
โอ้นี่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 
ถ้าเราเก็บเราต้องเก็บไอ้ฝักเมื่อกี้ไปบ่มก่อนแล้วพอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยเปลือกมันจะร่อนออกเอง
เฮ้ย โอ้สดชื่นครับบรรยากาศแบบสดจริงๆครับวันนี้มาหาซื้อต้นไม้ไปปลูกที่เกาะผลไม้แปลกมาเจอต้นมอนสเตอร่าแล้วมันกินได้ทุกต้นไหมมอนสเตอร่านี่พันธุ์อะไร
อ่า เดลิซิโอซาครับดูเดลิ
เดลิ
ซิโอซา
ซิโอซา delicious ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มาจากคำว่า delicious คืออร่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับแถวลาตินเขาจะเรียกว่า delicious
อย่าบอกว่านี่คือผลไม้
ใช่ ที่ต่างประเทศแถวอเมริกาไอแถวเม็กซิโกแถวอะไรแถวเม็กซิโกแถวเปรูพวกเนี้ย
เข้ามาหัวใจหนึ่งดวงนะครับบอกทีว่าเกิดมาคุณเคยเห็นไหมเคยกินไหมแล้วบอกทีว่าเป็นดูจากจังหวัดอะไรนะครับเดี๋ยวผมงงมาก
ใช่
ตัดตรงไหนครับลุง
ตรงก้านนั่นเลย
แล้วเรากินมันตรงไหนอ่ะ
เราต้องเอาไปบ่มแล้วก็เดี๋ยวเอาลูกสุกที่พร้อมสุกแล้วที่ลุงตัด ตรงนั้นเอามาให้ตรงครีม
โอ้ย เนี่ยผมก็ไปที่สวนหลากหลายสวนทำไมผมเกิดมาผมไม่เคยเจอเคยเห็นอย่างนี้เลยอ่ะ คือมันต้องใช้เวลาเยอะเหรอครับ
14 7 ปีมันถึงจะเริ่มออกฝัก แล้วจากเป็นฝักขึ้นมาแบบนี้นะ
ครับ
จากเป็นฝักแบบนี้ต้องรออีก1 ปีถึงจะสุก
ใช้เวลาในการสุก
1 ปี
1 ปี7 ปีออกใช้เวลาในการสุกอีก1 ปีเดี๋ยวถ้าผมจะซื้อมอนสเตอร่าไปแล้วผมอยากจะทำให้ออกฝักมีวิธีการไหมครับ
มีวิธีครับมีวิธี
ลุงวัดสอนเลยไหม
ได้ครับได้ได้
โหสดชื่นจริงๆวันนี้สดชื่นครับตอนนี้สวัสดีครับลุงวัดอยู่กับเจ้าของสวนตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรครับ
ครับผม เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์เขาค้อ
ระวังมันลื่น
<laughs> วันนี้ผมขับมาเขาค้อนะครับมาหาซื้อต้นไม้ไปปลูกบนเกาะผลไม้แปลกให้ลุงวัดเลย 1,000 เดี๋ยวเราค่อยไปอุดหนุนเขาเรียกว่าต้นไม้กันต่อ
ครับผมครับผม
1 ฝักขอให้ขายดีนะครับมากินยังไงเอาเลย
ครับ โอเคถ้าวิธีการกินก็คือ
คือเราตัดมาก่อน
เราต้องเก็บอย่างนี้นะ
เก็บอย่างนี้
เราพร้อมจะเก็บได้ตอนไหนสังเกตคือ
อ่ะมาดูสังเกต
เขาจะเริ่มแยะตาเขาจะเริ่มห่างสีอย่างนี้ใช่ป่ะ
เดี๋ยวคือที่เรากินอ่ะเราไม่ได้กินตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ยอารมณ์แบบ เขาเรียกอะไรอะคุณตากล้องถ้าแกะออกอย่างเงี้ยได้อะน้อยหน่าไหม
น้อยหน่า
เหมือนน้อยหน่า
ใช่
แล้วเราก็แกะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือ
เปลือก
อันนี้กินไม่ได้
ไม่ได้เปลือก
แล้วมันจะเบาๆเลยอะ
คือเปลือก
เนี่ยแล้วฮะต่อมาคืออารมณ์เหมือนผลไม้ชนิดไหนตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนอารมณ์เหมือนน้อยหน่าคือเราแกะกินตรงนี้ หุยทึ่งวันนี้ชื่นทึ่งจริงเดี๋ยวจะมีต้นไม้นี้ที่เกาะผลไม้แปลกนะครับชื่นก็คือตอนนี้หาต้นไม้วันนี้ขับมาถึงเขาค้อเลยอยากได้มอนสเตอร่าตอนนี้เขาเรียกพันธุ์มอนสเตอร่าอะไรครับ
เดลิซิโอซา
เดลิซิโอซา
มันคือผลไม้ของประเทศทางลาตินทางอเมริกาทางเม็กซิโกทางเปรู
คือ เขาปลูกขายเป็นผลไม้กินอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เหมือนบ้านเราขายกล้วยขายข้าวโพดอ่ะ
เฮ้ยใจแอนปะ
บ้านเราจะเรียกใจเลยใช่ใช่
ใช่ไหม มอนสเตอร่าใจแอน
ใช่
<laughs> เอาไปปลูกกันเนี่ยที่คนซื้อไปปลูกแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ออก
ใช่ มีสิทธิ์ออกฝัก
ฝักทุกคน
ใช่
เดี๋ยวนี้ลุงวัดสอนเลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมแกะอันนี้ให้ดูก่อนนี่ กลิ่นแกะหมดเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
กลิ่นมันแบบเขาเรียกว่าไงนึกถึงกล้วยได้แต่กลิ่นหอมกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
หอมกว่าแล้วก็แอบมีกลิ่นของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนสับปะรด
อ่า
มันเหมือนเยอะไปหมดแต่เป็นหอมเย็นอ่ะ
ถ้าคนโบราณแบบรุ่น
หอมเย็นใจเลยอ่ะ
คนโบราณแบบรุ่นลุงมันจะเหมือนนั้นนะพวกเธอคงไม่ทัน
อะไร
น้อยโหน่ง
เหมือนน้อยโหน่ง
อ่า
ผมเคยกินน้อยโหน่ง
คนงานลุงบางทีเขาก็หั่นแทะเลย
เดี๋ยวจะสอนวิธีการว่าถ้าผมซื้อไปผมจะไปปลูกที่เกาะผลไม้แปลกผมทำยังไงให้มันออกฝักแบบลุง
อ่าฮะ อ่าฮะ โอเคส่วนใหญ่จะเป็นเดลิซิโอซาที่คนไทยเรียกว่าใจแอน
เดลิซิโอซา
มันจะมีเนื้อมากกว่าสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งคือบอริซิเจนามีฝักแต่เนื้อจะน้อย
อ๋อถ้าอยากจะปลูกที่มีฝัก
เนื้อเยอะ
แล้วเนื้อเยอะ
อ่าฮะ
ต้องเป็นเดลิซิโอซาหรือ
ซิโอซาหรือใจแอน
ใจแอนมอนสเตอร่า
อ่าฮะ
อ่ะแล้วขั้นตอนปลูกยังไงครับขออนุญาตพี่ๆทุกคนนะครับ
เอาโอเค อ่า
พี่เตี้ยพี่เบียร์สาธิตเลยครับขั้นแรกคือผมไปซื้อต้นเนี้ยไซส์นี้กี่บาท
อ่าไซส์นี้1,000
ผมซื้อเลยดีกว่าผมซื้อเลยอ่ะผมจะซื้อไซส์เนี้ยไปปลูกเลยอันนี้ครับ 1,000 บาทไซส์นี้ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมขอบคุณครับไม่ต้องปูขุยมะพร้าวสับ
อันนี้ครับลุงครับ เดี๋ยวไม่ต้องขุดหลุม
ธรรมดา ไม่ต้องขุดหลุมขุดหลุมเน่าตาย
ห้ามขุดหลุมนะเอาขุยมะพร้าวสับโปรยไปเลย
พอ วางแล้วก็มะพร้าวสับกบด้านบนคือปักหลักพยุงตัวช่วงแรก เดี๋ยวพอเขาลงดินรากลงไทยลงดินปุ๊บ
แล้วเราต้องอะไรมาพันเอาพัน
เดี๋ยวเชือกพัน
อ๋อเหมือนว่าตอนนี้เราย้ายเขามาแค่ให้เขาพอแบบเกาะอะไรไปก่อนแต่
พยุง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  อ่าฮะ ใช่ให้เขาลากลงดินปุ๊บเขามีที่ยึดแล้วไงไม่งั้นลมตีต้นก็จะล้มไงเพราะเราไม่ได้ขุดหลุม
อ๋อ แล้วใช้พรางแสงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
พังแสง70
ชอบร้อนชื้น
ใช่ผมจอน
ร้อนชื้น อ๋อ
คราวนี้เอามะพร้าวสับโรย
นี่
โรยบางๆ
ควรนะครับการให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้และให้ปัญญาครับวันนี้ให้ความรู้ในการปลูกแล้วต้นนี้จะมีอยู่ในเกาะผลไม้แปลงของสดชื่นเดินทางทั่วประเทศนะครับตอนนี้อยู่ที่เขาค้อเดินทางประเทศเพื่อรวบรวมสายพันธุ์ต้นไม้แปลกผลไม้แปลกเพื่อไปปลูกไว้ที่เกาะนะครับเพื่อลดโลกร้อนให้เป็นความรู้แก่ทางด้านการเกษตรอินทรีย์กับทุกคนแล้วก็นำผลผลิตเอาไป ให้แบ่งปันกันนะครับ
เมื่อครบอายุเขาก็จะออกดอกเหมือนทุเรียนเหมือนมะม่วงมันได้อายุหนึ่งคือ7 ปีขึ้นเขาจะเริ่มออกดอก พอออกไปปุ๊บครั้งแรกก็จะออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆออกไปทุกปีวนพอออกดอกมาปุ๊บ
โอ้
ดอกจะกลายเป็นผล
อืม
ซึ่งสามารถรอเวลาอีก1 ปีมันถึงจะสุก
โอ้ย
แต่ถ้าเราทำเพื่อการค้าในแบบว่าขายเมล็ดก็คือเราต้องผสมเกสร
เหมือนว่าถ้าอย่างเงี้ยเรากินไปไม่มีเม็ดเลยแต่ถ้าเราผสมเกสรกินไปจะเจอเม็ดแล้ว
ใช่ จะเจอเม็ดละ
อ๋อ อ๋อ
มันจะต้องบานออกอย่างนี้
อ๋อ
แล้วเกสรเนี่ยมันจะร่วงมาตรงนี้
อ๋อ
แล้วเราก็เอาพู่กันป้ายเก็บใส่ขวดแก้วไว้
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็ทุกเช้าประมาณตี 5ถึง9 โมงอ่ะ
ครับ
ถึง7 โมงไม่ใช่9 โมงขอโทษ
ครับ
เอามาป้ายตรงเนี้ย หรือดูง่ายๆไม่ต้องจับเวลาก็ได้
อืม อืม
ให้มันยังมีความชื้นยังไม่มีอากาศร้อน
ผมนึกออกแล้วพอมันหล่นไปข้างใต้ใช่ไหม
นะฮะ
เราเอาข้างใต้ที่หล่นมาป้าย
ถูกต้อง
คือดอกนึงมันก็มีทั้งเกสรตัวผู้ตัวเมีย
ใช่เป็นทำจนกว่า มันประมาณ7-8 ถึง 10 ครั้ง ถ้าดอกติด ก็มีเม็ดหรือไม่มีหรอก
เหรอ
ลุ้นเอา
ลุ้นเอาอีก1 ปี
ใช่
ไม่ลุ้นกันว่าที่เอิร์ธสดชื่นกำลังจะไปกินเนี่ยจะมีเม็ดหรือไม่มีเม็ดลุงครับเราได้ฝักนี้มาเราทำยังไงต่อ
หรือไม่ เราก็มาห่อหนังสือพิมพ์
ต้องห่อด้วยเหรอ
ใช่ห่อมันจะได้สุกไวๆจะได้
อ๋อแล้วเราปล่อยคาต้นไม่ได้ครับลุง
ห่อ ถ้าคาต้นที่มันได้แต่ที่นี่ไม่ได้เพราะว่าลุงมีทั้งไก่ป่าทั้งกระรอกกระแตลุง
อ๋อ
ทำกระต่าย
ก็ห่อกระดาษอะไรทั่วไปอย่างนี้เลย
ใช่ใช่แล้วเก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง
อ๋อ
ยิ่งอากาศร้อนยิ่งสุกเร็ว
บางคนยังไม่เชื่อว่ามันสามารถออกดอกได้ในประเทศไทย
ใช่
แล้วก็ยิ่งไม่เชื่อหนักว่ามันมีฝักได้ด้วย
ใช่
แล้วก็ยิ่งไม่เชื่อหนักว่ามันกินได้
กินได้
นี่ครับเอิร์ธสดชื่นมาดูกับตาผมเดินทางทั่วประเทศเพื่อจะรวบรวมต้นไม้แปลกผลไม้แปลกเพื่อไปปลูกบนเกาะผลไม้แปลกแล้ววันนี้ก็ได้มาเจอผลไม้ที่ถ้าเราจะกินกันเนี่ยเม็กซิโก
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับบราซิล
ทางอเมริใช่เปรูอ่าฮะ
เปรูแต่วันนี้มีให้กินที่ประเทศไทย
อ่าฮะ
เดลิซิโอซาลงท้องก็จะชื่นครับกินเลยได้ไหม
กินอย่างนี้นะกินของขวางแบบข้าวโพด
อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
อย่างมันจะมีแกนเหมือนข้าวโพด
อ๋อไม่มีแกงเหมือนข้าวโพดเราแทะเลยว่างั้น
ใช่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  พุทธสลัด
เมืองนอกเรียก fruit salad เลยให้ถ่ายรสชาตินะครับ ผมได้กินอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันละมุนมากมันน่าจะมาทางหวานนะส่วนตัวผมนะมันละมุนละไมมากๆมันเย็นใจเลยอะมาครับดูนะว่าจะเป็นหวานๆไหม
อ่าฮะ อ่า พอเอิร์ธกินแล้วเอิร์ธจะรู้ว่าทำไมเขาต้องเรียกว่า fruit salad
เดี๋ยวลองดูมาครับ เดลิซิโอซา
อ่าฮะ
ลงท้องนะครับ มันเป็นประสบการณ์ชีวิต ของผมที่ว่า เอางี้เจอกันที่เกาะผลไม้แปลกลุงวันนี้ผมซื้อต้นไปด้วยเลย
โอเคโอเคโอเค
ตากล้องกัดหนึ่งคำครับ คุณต้องกัดก่อนผมมีอะไรดีๆผมอยากให้คุณชิมคือ
อืมอร่อยอ่ะ
โอ้
นี่มันยังไม่งอม
มันพูดไม่ถูกเลยอ่ะ
มันยังไม่งอมเท่าไหร่
คือ เอาอย่างนี้อันนี้หอมอวนในหน้าเลยแล้ว
อือฮึ
โอ้โหขออีกคำหนึ่งเถอะ
เปรี้ยวหวานเนาะ
รสชาติคล้ายๆน้ำสลัดไหม
อร่อยกว่า
อ่าฮะ
ผมอยากจะบรรยายอย่างนี้นะแต่ว่าขออีกคำหนึ่งครับลงร้องครับ โอ้โหขออีกคำหนึ่ง <laughs> ลงร้องครับ เนื้อผม
แต่ว่ามันจะมีความเปรี้ยวหวาน
เนื้อขออนุญาตใช้ช้อนนะครับ
อมเปรี้ยวไม่ใช่เปรี้ยว
เนื้อมันอะ
ต้องตัดลง
ผมขอตัดอย่างนี้กินนะ
ตัดตามขวางตัดตามขวางเลยได้
อย่างนี้นะ ตัดตรงนี้ดีกว่า
เออแล้วตัดก็ตัดทีนึง
เนื้อของมันอะ
อ่าฮะ
ผมจะบอกว่า มันเป็นเนื้อเหมือน สับปะรด
อือฮึ
ผสมน้อยนา
อือฮึ
มันมีความหนืด
อือฮึ
มีความหนึบ
อือฮึ
มีความนุ่ม มันสับปะรดผสมน้อยนาน้อยโหน่ง
อ่าฮะ
สัมผัสของเขามันจะมีความหนึบ
อ่า
แล้วพอกินเข้าไปมันมีความรู้สึกว่า ขออีกคำหนึ่งครับ <laughs> วันนี้ทำให้ผมฉงน
อ่าฮะ
สุดๆแล้วอ่ะคืออันนี้ ตรงแกนของมันเหมือนข้าวโพดแต่ที่ผมบอกว่ามีความเหมือนสับปะรดก็คือตรงแกนเงี้ยเวลาสับปะรดก็จะมีแกนแบบเนี้ย
ใช่ถูกต้อง
ข้างๆก็จะเป็นแบบเนี้ย แล้ว ผมไม่กล้าจะบอกว่ามันเหมือนรสชาติของอะไรเลยอ่ะ เพราะมันไม่เหมือนรสชาติของอะไรเลยแต่ถ้าจะบรรยายให้คนเข้าใจนั่งที่สุดนะ มันไปทางกล้วยผสมสับปะรดไปทางน้อยโหน่งไปทาง เหมือนมันเอาผลไม้
มารวมกัน
รวมกันหลากหลายแต่ ไม่เหมือนหรอก เป็นเขาอย่างเงี้ย
อือฮึ
คือเขาเป็นเขาอย่างนี้เลยอะลงท้องครับ เอาบรรยายแบบง่ายๆเลยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับอะไรเลย หวานสดชื่น เปรี้ยวตามมา
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าหวานอมเปรี้ยวแล้วหอมมากๆหอมในใบหน้าอวนมากๆสุดยอดความชอบเลย ผมสุดยอดจะชอบอ่ะ เชื่อไหมว่า ผมชอบเลย รอบเกาะ7 ปีพอมันออกตลอดใช่ไหม
ใช่ออกปีเหมือนมะม่วงเหมือนมะม่วง
ผมเด็ดกิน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  หอมมากๆแบบ ตากล้องกินอีกคำครับ ให้ดูเหมือนข้าวโพดเนอะ อร่อยอ่ะ หวานอมเปรี้ยวเขาเรียกว่าหอมแล้วกินแล้วสบายใจอย่างนี้ป่ะ ลงท้องครับ สุดๆหวานนะ ลุงมันหวานก่อนหวานเลยอ่ะ
หวานหวาน
ดีกว่า
ปีนี้มี18ฝัก
จะบอกเลยว่าสดชื่นสดชื่นเชยเจอกันที่เกาะผลไม้แปลกครับตรงนี้ผมให้ลุงสุวัสด์ฝากร้านได้ฟรีเลยบอกว่าตรงนี้ทำอะไรบ้างผมเห็นมอนสเตอร่าเต็มเลยลุงสุวัสด์เชิญเลยครับ
สวนมอนสเตอร่าสแกกังจำหน่ายใบ มอนสเตอร่าและ ใบไม้ประดับทุกชนิดที่ใช้ในการจัดตกแต่งร้าน
ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นสวนแบบไม้ตัดใบเลย
ใช่แล้วก็ยังเป็นสวนที่เกษตรเชิงท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวเข้าชมฟรีติดต่อก็คือติดต่อผ่าน
อ๋อ
เบอร์มือถือก็คือ 0871522683 ไลน์ก็ 0931381178 ครับ
ตรงนี้ชื่อว่าสวนอะไรครับ
สวนมอนสเตอร่าสแกกัง อยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
ย้ำอีกครั้งครับเอากระดาษปากกามาจดครับ
0871522683
ส่งความสดชื่นจากเขาค้อขอทุกคนสดชื่
สดชื่ น
น